มาค่ะพี่น้องขามือนี่ปิ่มจะพาพี่น้องมาแซ่บแซ่บนัวๆกับตำกุ้งสดกับพี่น้องขาป๊าดกุ้งโตแบบใหญ่ๆเลย ผักมื้อนี้กะ ยอดผักขา อันผักกาดขาว ผักกาดขาว แล้วกันกระเจี๊ยบเขียว อืมแซ่บแบบ แค่น้ำก็นัวแล้ว กระเทียม กระเทียมโทนดอง กุ้ง โตใหญ่บักคักครับ มะนาวฝาน แซ่บ ขาดไม่ได้ครับพี่น้อง ยอดผักขา นี่ มื้อนี้บรรยากาศอยู่สวน โอ้ยซืน มีแห้ง มะเขือเทศ ผักขามันอ่อนอยู่ แต่ว่าหนามมันคมคมแหม่ มื้อนี้มื้อนี้ต้องระวัง น้ำบาดมือก็ซะแล้วก็โอ้ย เจ็บอยู่เด้เอา จุ่มกันนะโอ้ย แซ่บ กำหนึ่งเอาโลด อืม เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งจนจบ ปิ่มสิมาบอกว่า ตำยังไงไม่ให้น้องกุ้งนะคะ มีกลิ่นคาว ขั้นตอนล้าง ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้ว ทุกคนก็คงดีอยู่แล้ว แต่ขั้นตอนตำ ตำยังไงไม่ให้น้องกุ้งคาว แต่ขั้นตอนตำ ตำยังไงไม่ให้น้องกุ้งคาว ผู้ใดเบิ่งปิ่มจนจบคลิป เดี๋ยวปิ่มจะมาเฉลย เดี๋ยวจะมาบอกสูตรคือเอา กุ้งสดตัวใหญ่ๆขนาดนี้ เบิ่ง หมูเจ้าเบิ่งหมูเธอเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่ขนาดนี้ตำยังไงไม่ให้คาว มาค่ะลุย แซ่บฮะ ใครอยากได้สูตร ตำแซ่บๆแบบนี้เด้อ เดี๋ยวปิ่มจะบอก อันดับแรกต้องแชร์ให้ปิ่มก่อน กดแชร์เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับ น้ำตำมือ แซ่บบ่แซ่บเนาะเกี่ยงถาดเอาโลด อืมเบิ่งแม่ เปิดถาด อืม เกี่ยงเอิดเติด แซ่บ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะผู้ใดอยากรู้ว่าตำยังไงตำยังไงไม่ให้น้องกุ้งคาวก็คือว่า นอกจากล้างให้สะอาดนะคะ ตามสูตรของแต่ละคน นอกจากล้างให้สะอาดแล้วตามสูตรของแต่ละคนนะคะ สิ่งที่ต้องใส่ลงไปนั่นก็จะเป็นพวก ใครมีใบ เขาเอิ้นหยัง หอมเปรย์ไหม ใบยี่หร่าอืม ใส่ลงไป ใครมีต้นผักชี แบบเนี้ย ใส่ลงไป มันจะทำให้น้องกุ้งนะคะ ไม่มีกลิ่นคาว แถมยังหอมยังแซ่บอีก อ่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ ปิ๋มก็จะขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ พาฟินกินนัวจะได้มีแฮงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปสำหรับมื้อนี้ปิ๋มขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จ้า